สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชน ทุกคนทุกท่าน สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบสาม สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index อยู่ที่ หกสิบเอ็ด จากวันนี้ หกสิบห้า ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆจากใจเลยนะครับ หลายคนเข้าไปคอมเมนต์ใน YouTube ชุมชน อวยพรให้กันและกัน บางคนบอกว่าขอให้พี่น้องสายเลือดบล็อกเชนหลุดดอย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้โชคดีร่ำรวยนะครับ คือสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ส่อให้เห็นว่าเราศีลเสมอกันนะครับ หลายคนพยายามสร้างสังคม ที่ positive นะครับ สร้างพลังบวก มีมิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะครับ ตรงนี้เนี่ย เงินซื้อไม่ได้ และตรงนี้เป็นเป็นสิ่งที่ผมต้องการในการ ทำช่องนี้ต่อไปนะครับ ถ้าไม่มีคนมาติดตามอีกต่อไปมีแค่นี้เนี่ย ผมถือว่าแฮปปี้แล้วนะครับ บ้านหลังนี้อบอุ่นพอแล้ว ขอบคุณจากใจอีกครั้งนะครับ เมื่อวานนี้ตัวเลข CPI ออกมาแล้วนะครับ ตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภค แน่นอนเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำหรับการตัดสินใจของประธาน Fed ว่าท่านจะปรับขึ้นดอกเบี้ย จะ pause ดอกเบี้ย จะลดดอกเบี้ยนะครับ ไม่ว่าเป็น ดัชนีราคาผู้บริโภค ความเสถียรของวิกฤต กระแสการเงินของธนาคารในสหรัฐอเมริกา ในเรื่องของ credit flow นะครับ กระแสเครดิต ในเรื่องของตัวเลขแรงงานเนี่ย เป็นองค์ประกอบสำคัญ ที่จะ ใช้เป็นบรรทัดฐานสำหรับ Fed ในการตัดสินใจนะครับ เมื่อคืนตัวเลขออกมาที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากรอบที่แล้ว หกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าต่ำมาก ต่ำกว่าที่หลายหลายต่อหลายสำนักคาดการไว้ เพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับ หลายคนบอกว่าพี่ทำไมตัวเลขมันออกมาดี แต่ตลาดมันไม่พุ่งแบบ ตื่นเต้นกว่านี้นะครับ ก็ ถ้าใครจำกันได้ตัวเลข CPI หรือสูตรการคำนวณเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ กูรูบางสำนักให้ความสำคัญกับแต่ละหมวดหมู่ไม่เหมือนกันนะครับ เช่นกันสาวกของแต่ละสำนัก บางสาวกก็ตั้ง short บางสำนักตั้ง long นะครับ แต่ต้องยอมรับว่ามัน มันลดลงมาจริงๆนะครับ ในหมวดหมู่ของพลังงานก็ลดลงมาเยอะ ปีที่แล้วถ้าใครจำมันได้นะครับ ช่วงวิกฤตรัสเซียยูเครนเนี่ย ตอนนั้นช่วงที่มันร้อนแรงเนี่ยน้ำมันก็แพงนะครับ แต่ตอนนี้ วิกฤตมันเริ่มเหมือนกับ ชัดเจนเริ่มเบาบางลงแล้วนะครับ มันก็เลยน้ำมันถูกลง แต่ในขณะเดียวกัน ภายใต้ category ของพลังงานเนี่ยค่าไฟมันก็ยังสูงอยู่ ค่าไฟมันยังพุ่งอยู่นะฮะเพราะนั้น บาง หมวดหมู่มันก็ยังดีนะครับ แต่บางหมวดหมู่เนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันก็แล้วแต่ว่าสำนักไหนจะวิเคราะห์ยังไงนะครับ ตัวเลข Core CPI ที่ไม่รวมกับอาหารและพลังงานก็ยังสูงขึ้นนะครับ จาก ห้าจุดห้า เป็น ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ Fed พูดเสมอ Fed จับตาในเรื่องของ Core CPI Fed อ้างอิงในเรื่องของ Headline CPI แน่นอนตัวเลข ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Fed ต้องพูดถึงแต่ว่าไอความที่ Core CPI มันขึ้นเนี่ย Fed ต้องต้องเอามาบ่นให้ฟังนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ตามในเรื่องของ CPI เนี่ย ถ้าให้ผมยกตัวอย่างง่ายๆ ตัวเลขยกตัวอย่างค่าเช่านะครับค่าเช่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ย เวลาเขาทำ survey ดัชนีราคาผู้บริโภคว่าจ่ายเท่าไหร่เนี่ย บางทีค่าเช่ามันก็ยังไม่สามารถเอามาลงได้หรือมันอ้างอิงกับความเป็นจริงไม่ได้เพราะค่าเช่ามันมีสัญญาสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีเพราะนั้นเวลาไปถามเนี่ยค่าเช่ามันก็ยังเหมือนเดิมจนกระทั่งสัญญาหมด landlord ถึงจะขึ้นค่าเช่าเจ้าของอพาร์ตเมนต์ถึงจะขึ้นค่าเช่าในขณะที่ตัวเลขอื่นๆมันก็พุ่งสูงแล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้ ราคาบางอย่างมาพยุงตัวเลขของบางอย่างที่กำลังพุ่งสูงอยู่ นะครับ ก็เมื่อวานนี้ เสียงส่วนใหญ่ก่อนที่จะเห็นตัวเลข CPI เนี่ย เสียงส่วนใหญ่มองว่า Fed น่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ Fomc ครั้งต่อไป หลังจากที่ CPI ออกมาก็ยังเหมือนเดิมเสียงส่วนใหญ่มองว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะมา กูรูบางสำนักมองว่า Fed น่าจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยได้แล้วทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นแล้วบางสำนักมองว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อคืนนี้หลัง CPI ออก Fed Minutes ก็ออกมานะครับ Fed Minutes คือการ เอาบทสรุปการประชุมที่เขาปิดประชุม Fomc รอบที่แล้วเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ออกมาเปิดให้สาธารณชนนะครับ ก็ไฮไลท์สรุปง่ายๆก็คือ รอบที่แล้วเนี่ยทุกคนในองค์ประชุมมองว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คือยังไงก็ต้องมานะครับหลายคนเนี่ยตกลงกันว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เราตลาดทั่วไปกำลังทะเลาะกันอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองห้า หรือไม่ปรับขึ้นเลยเขาล็อกไว้แล้วที่ ศูนย์จุดสองห้า แถม Fed นะครับมองว่าสหรัฐอเมริกาจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยในปีนี้เขาบอกเป็น mild recession นะครับเป็นแบบถดถอยนิดหน่อยไม่รุนแรงเหตุผลที่ถดถอยเพราะวิกฤตธนาคาร ซึ่งตัวเลขตรงนี้หรือข้อมูลตรงนี้เนี่ย ตลาดมองว่า เราทราบกันแล้วนะครับ Data ที่มันออกมาเนี่ยเราอยู่ในช่วงภาวะเศรษฐกิจถดถอย recession มานานแล้วเพียงแต่ Fed กับทำเนียบขาวเนี่ยทุกครั้งที่ออกมาเนี่ยชอบออกมาบอกว่าเอ่อตรงนี้ยังไม่ถือว่าเป็น recession นะตรงนี้ไม่นับบ้างอะไรบ้างเนี่ยคือแน่นอนนะครับการที่ รัฐบาลสหรัฐอเมริกาหรือตัวแทนของรัฐจะออกมาบอกว่าเราเข้าสู่ recession เนี่ย มันมีผลในเรื่องของการเมืองมีผลในเรื่องของการเลือกตั้งนะครับ ถ้าให้ผมสรุป Fomc รอบต่อไปเนี่ยโอเคเมื่อคืนนี้ CPI ออกมาแล้วเราเข้าใจแล้วนะครับเอ่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หกเปอร์เซ็นต์ คอสูงขึ้นมาหน่อย Fomc รอบต่อไป ส่วนตัวผมมองว่าตลาดไม่ได้สนใจเท่าไหร่ว่า Fed จะปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับ คือตอนนี้ถ้าให้พูดวันนี้ตลาดมองว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าปรับขึ้น ศูนย์จุดสองห้า ก็ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ราคาหุ้นและคริปโต price in แล้วนะครับ สิ่งที่ตลาดจับตาก็คือการแถลงของ Fed ตลาดต้องการรู้ว่า Fed จะ pivot เมื่อไหร่ Fed จะพิมพ์เงินเมื่อไหร่ จะทำ คิว อี เมื่อไหร่นะครับ เราต้องการสัญญาณที่ส่งซิกออกมาว่าเดือนนี้เดือนนี้เราน่าจะทำ คิว อี เราน่าจะ pivot ตรงนี้จะเป็น indicator ที่ดีที่สุดว่าตลาดทั้งหุ้นและคริปโตจะไปยังไงนะครับ แต่ตอนนี้ผมว่าที่เหลือมันมันเป็นอะไรที่น่าจะ price in หมดแล้วนะครับ เพื่อนสมาชิกเมื่อวานนี้ถามเข้ามาบอกว่า พอลุงจะเริ่มไปใครจะมาแทนครับ ก็ในสหรัฐอเมริกาเป็นระบบ nominate นะครับ การแต่งตั้งการเสนอชื่อ ประธานาธิบดีเป็นคนเสนอชื่อ เสนอชื่อเสร็จก็จะส่งชื่อให้กับ Senate เป็นคน confirm นะครับรัฐสภาเป็นคน confirm ว่าโอเค คนนี้จะมาเป็นประธาน Fed นะครับ ซึ่งของลุงเจริญเพิ่งเสนอชื่อเพิ่งแกเพิ่งได้ตำแหน่งอีกรอบหนึ่งเมื่อช่วงพฤษภาคมปีที่แล้ว เพราะนั้นลุงเจริญมันรอบละสี่ปี วาระละสี่ปีนะครับ ลุงเจริญก็จะเหลืออีกประมาณสามปีนิดๆ ส่วนคนต่อไปจะเป็นใครก็แล้วแต่ประธานาธิบดีท่านต่อไป การเลือกตั้งครั้งต่อไป สองพันยี่สิบสี่ ตัวเต็งเปลี่ยนทุก สาม เดือน หก เดือนนะครับ ใกล้ๆมาว่ากันอีกที แต่ลุงเจริญน่าจะอยู่คู่ตลาดเราไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้นะครับ หลายคนคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าน่าจะอยู่บ้านพักผ่อนนะ หลายคนทำงานเหนื่อยทั้งปีกว่าจะได้หยุดช่วงปีใหม่ไม่ได้หยุดมาหยุดช่วงสงกรานต์นะครับ ก็พักผ่อนให้เต็มที่ ใครที่ออกไปข้างนอกก็ระวังตัวกันนิดนึงนะครับ คนเมาแล้วขับเพียบเลยแน่นอน ถึงแม้ว่าจะมีการตั้งด่านกันเยอะนั้นเพื่อนเอ่อปีใหม่นี้เรามาเริ่มชีวิตใหม่กันนะครับ หลายๆอย่างที่ผมทำผิดพลาดในปีที่แล้วผมก็จะมาปรับปรุงตัวเอง เชื่อว่าเราจะต้องเข้าสู่ bull market ไปด้วยกันนะครับ เราก็จะเอาบทเรียนจาก bear market รอบที่แล้ว มาประยุกต์ใช้ในการจับจ่ายใช้สอยในการ take profit นะครับ ขอให้ครอบครัวของเพื่อนๆที่ดูอยู่ มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ สุขภาพกับการเงิน ผมขอให้ทุกคนมีนะครับ ถ้าเรามีสุขภาพ เรามีการเงินความรักมาแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม